ติดยาว โอ้ยเพื่อนๆจ้า เบิ่งแหน่ จังแม่นเราเป็นตาฮักตาน้อยตาเล็ก เอ้ยพู้นน่ะอีจีเราคือยาวแท้ปัดโธ่ บ่ธรรมดาตัวนี้เพิ่นนี่ ปัดโธ่ปัดโธ่ เฮ้ย ไม่อายคนเลยเหรอฮะ โอ้ย เอาเอา <laughs> เอา เออเออตัวนั้นรำคาญแล้วนะ เออเจ็บเล่าเจ็บหลังเล่าขาเน่าปวดเนาะ อันนี้ไม่สนใจกินอย่างเดียว สองคนนี่ บ่สนใจ นั่นก็โอ้โห เงี้ยนแต่เล็กแต่น้อยแท้ เจ้าแม่ไป คุ้มไป ถ้าตัวใหญ่ไปไหน ตัวใหญ่ไม่เห็นนั่นเนี่ย ไปเลาะไก่หรือเปล่าทางไหนเนาะ เฮ้ยวันนี้จะเสร็จไหม จะเสร็จไหมวันนี้ เหนื่อยนะ เห็นแล้วก็เหนื่อยเอา <laughs> ไป เอา ตัวนั้นเมื่อย เข้าบ้าน ตัวใหญ่ไปใส่กันบ่ตัวใหญ่มันตื่นบ่ บอกเกาตีบอกเสียวเจ้าที <laughs> เว้าเอาตีเจ้า ไปบ่เว้าไป เว้าได้เว้าตีโอ้ยพุ่นกระรอกโดดหือ อ๋อตัวเราก็โดดเก่งแท้ พุ่นน่ะ ไปแล้วไปแล้ว ธรรมชาติจริงๆเด้อเพื่อนๆอือเราโดด อย่างเร็ว อ้าวยังไม่เสร็จอีกสองตัวนี้ยังไม่เสร็จอีก อ๋อสังกะสี อ๋อกระรอกน้อย โดดโดดเบิดติเถอะ โอ้ยดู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  ดูตัวนี้เราจะโดดแวบโอ้โห นี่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 อุ้ย ไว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  โอ้เอา โดดไม่โดด โอ้แน่มาเห็น ยังพันแจ้งปานใด อืมพุ่นโอ้อย่างเร็ว เร็วอีหลี พุ่นไปฮอดพุ่นล่ะข้าวเดียว ป้าติโถ โดดใดคือเราคือดีจีเนาะ